มันฆ่าผมไม่ได้นะครับทุกคน ถ้ากูมีล้างโลกเมื่อไหร่นะกูเอามึงตายแน่นอนเพื่อน ถ้ากูมีล้างโลกเมื่อไหร่กูเอามึงตายแน่นอนเพื่อน เออมึงชนะไปเถอะมึงอย่ามาทรมานกูเลย ยังไงโอ้โหมึงแล้วในประเทศกูมีความหมายไหมเนี่ยกูกูเห็นไม่มีในประเทศกูไม่มีความหมายเลยเนี่ย ไม่ในประเทศกูไม่มีความหมายจริงนะเนี่ยฮัลโหล ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนนะครับผมอยู่กับผม SAKDAWAVE Channel อีกเช่นเคยนะครับจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้รีวิวในส่วนของจี้มาใหม่นะครับก็คือตำรวจพิทักษ์ซูเปอร์นั่นเองนะครับผมและผมเนี่ยได้มีการเกริ่นว่าจี้ที่ควรทำในอีเวนต์นี้ก็จะเป็นในส่วนของโล่เพชรสีน้ำเงินใช่ไหมครับและวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวโล่นะครับผมเอ้ยไม่ใช่โล่นะเป็นเพชรสีน้ำเงินโล่ซูเปอร์นั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดู skill กันก่อนนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเนาะก็คือทุกโอกาสการทอยลูกเต๋าครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ชาร์จโล่ super shield สูงสุดสองชั้นครับผมไม่แสดงผลบวก สิบเปอร์เซ็นต์โอกาส สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ป้องกันขังคุกแล้วก็ หกสิบเปอร์เซ็นต์ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายครับบอกเลยว่าเป็นจี้ที่ป้องกันในค่อนข้างจะครบเครื่องนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายป้องกันขังคุกแล้วก็มีชาร์จโล่ในตัวนั่นเองนะครับผมถ้าเอามาเล่น combo กับในส่วนของอ่าจี้เขาเรียกว่าอะไรไอ้จี้ หมวกที่เป็นหมวกกักขังอะผมว่า โอ พี มากๆเลยนะแต่ว่าผมไม่มีนั่นเองนะครับก็ต้องรอในอนาคตว่ามันจะมาในหลังตอนไหนนั่นเองนะครับก็เลยใช้แก้ขัดไปก่อนนะครับผมเป็นหมวกหุ่นไล่กาไทเทเนียมนั่นเองเนาะเปลี่ยนเป็นหุ่นไล่กานั่นเองนะครับผม แล้วก็จี้อื่นเนี่ยที่ผมใช้ก็จะประมาณนี้ครับมีกักขังจากคาบิบาร่ากุหลาบแล้วก็มีในส่วนของในประเทศนะออฟเนี่ยผมอยากได้เป็นออฟไอ้นี่มากกว่าออฟอ่า กันวิกนะแต่ว่า <laughs> ไม่มีนะครับผมก็ อนาคตค่อยหานะครับผมสำหรับออฟกันวิกนะว่าจะเอามาใส่กับเจ้าตัวโล่เพชรสีน้ำเงินนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวดูผมขอดูแป๊บว่าโล่เพชรนี่มันมีออฟอะไรบ้างนะของผมนะอ่ามี สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีป้องกันทาสีใช่ไหมเออป้องกันทาสีก็สวยนะแต่ผมไม่ไม่ไม่ใช้นะผมอยากจะใช้เป็นเอ่อตกเมืองได้เงินมากกว่านะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูประสิทธิภาพว่า skill ของจี้นะมันจะออกมากน้อยหรือว่าดีขึ้นมากแค่ไหนนะครับผม let's go ครับโอเคครับตอนนี้เราเจอกับผีเสื้อสมุทรนะที่เป็นผีเสื้อสมุทรร่างสองนั่นเองนะหุย จี้โอเคอยู่นะแล้วก็ buff เป็นอะไรเนี่ยเจ็ดสิบป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายนะเอ่อมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายแต่เขาไม่มีหมวกนะมีชาร์จโล่นะครับผมมี splash พื้นที่ โอ้โหเล่นเป็นคนแรกนี้ค่อนข้างจะซวยเลยนะครับผมใครเล่นเป็นคนแรกในด่านนี้เนี่ย อืมมา แต่ผมว่าผมน่าจะไหวอยู่นะ สิบสองมาก่อน map นี้นี่ค่อนข้างจะเล่นยากนะถ้าเทียบกับเจ้าตัว อ่า map ที่เป็นโรงอะโรงขนมอะไอโรงขนมผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะแก้เกมกันได้ง่ายนะแต่อันนี้แบบมันถามว่าแก้เกมกันได้ไหมมันก็ได้นะครับแต่โอกาสค่อนข้างจะยากเลยนะ โอเคมีคำเตือน victory นะว่าอ่าไม่ใช่มีคำเตือน victory ชิบหายแล้วไงล่ะเอ่อโล super shield ไม่ออกด้วยประเด็น แล้วสร้างสามหลังแบบนี้โดนขังคุกไหมโอเคไม่ขังคุกผมไม่สร้างแล้วกันนะผมตกมานี้ปุ๊บโอเคเขาสร้างพื้นที่สเปรย์นั่นเองนะครับผมอันนี้เราได้จากความสามารถนะแล้วก็ชาร์โลนี่ยังไม่ติดนะตอนนี้ชาร์โลนี่อยู่ในระดับที่เท่าไหร่นะครับ
ที่พิเศษ
ชาร์โลชาร์โลนี้ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะยังไม่ออกทีนะครับผมโอเคก็สร้างมานะครับสร้างเมืองมาทันทีนะครับผมสร้างสเปรย์มาแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเขาไม่มีจี้โจมตีเรานั่นเองนะครับผมเราก็เลยเอ่อไม่ต้องซีเรียสนั่นเองเนาะเวลาเขาจะโจมตีนั่นเองนะครับโอเคเขาเลือกเมืองแต่กักขังเขาไม่ออกนะเรามีป้องกันไหมโอเคเราไม่มีไอ้เจ้าตัวขังคุกก็ไม่ออกนะครับผมแต่ว่าขโมย marble จะออกไหมจากความสามารถ bomb โอ้โหเขาทาสีมาเลยทำเป็นพื้นที่สลายนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะครับขออนุญาตสองไปแล้วกันเนาะสองอย่าบอกนะไม่ออกโอเคยังออกโอเคครับผมอันนี้สวยงามพระรามสองนะครับนี่ขออนุญาตตกไปยังเมืองตัวเองเนาะ ไปยังเมืองตรงนี้นะครับผมเพื่อเอาสลายออกก่อนนะครับผมโอเคสวยงามพระรามสองนะครับแล้วก็เบอร์สองไปอีกหนึ่งรอบนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะระเบิดบุ้มบัมซัมเบ้เลยครับผมมาขโมย marble จากเขาหน่อยหรือบุ้มบัมซัมเบ้เขาหน่อยครับผมบุ้มบัมสเปซแล้วก็พื้นที่หายไปหมดนะจ๊ะโดนขโมย marble ไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็โดนขโมย marble อีกไหมโอเคโดนเรียกนะครับโดนขโมย marble อีกแล้วมีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายไม่โดนล็อกขานั่นเองนะแต่ว่าโดนยังไงโดนยังไงโดนแล้วโดนอยู่โดนต่อนะครับโดนโจมตีแล้วโดนโจมตีอีกนะครับผมแล้วก็ขายเมืองแต่ว่าเขากู้ไหมเขากู้แล้วไงผมเชิญอีกรอบนึงเชิญอีกรอบนึงบอกเลยว่าไม่น่ารอดไหมโอ้โหยังมีพื้นที่สลายอยู่นะเขายังมีตังสลายพื้นที่อีกเหรอวะเนี่ยฮัลโหลสิบเอ็ดไป สวยงามพระรามสองครับผมเรามาตกตรงนี้ปุ๊บ แล้วก็
ตกพื้นที่
อ่า ใช้ ตัวนี้แล้วกันปุ๊บขังออกไหมโอเคขโมย marble แบบนี้เรียบร้อยครับผมนี่ก็เป็นชัยชนะของน้องแซนดี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปส่งเกมถัดไปกันดีกว่านะครับผมโอเคครับตานี้เราเจอกับน้องเดทนั่นเองนะครับผมเป็นอ่า President หรือเพสเพซิสนะโอเคเป็นเพซิสใช่ไหม โอ้โหเล่นเป็นคนแรกนะครับผมโอเคตอนนี้เราจะมาแผนที่ขนมใช่ไหมอย่างน้อยแก้เกมได้นะครับผมเวลาเราไปเล่นเป็นคนแรกนะเราก็ไม่ได้เสียเปรียบขนาดนั้นนะครับผมสิบสองไปนะครับมาดูกันว่าโลซูเปอร์จะออกไหมนะจากการทอยทั้งหมดที่ผมมีนะครับผม รอบแรกออกไหม
ตกพื้นที่
โอ้โหยังไม่ออกนี่กูศาสตร์อวยนะว่าเป็นจี้แบบจี้ป้องกันแบบโคตรดีนะครับผม
ตาฉันแล้ว
โอเคออกไปหนึ่งรอบนะครับเบิร์นสองมาผมขออนุญาตไม่สร้างอะไรทั้งนั้นนะครับผม overcharge ติดไหมมี overcharge ไหมไม่มีนะครับเอาโล่โดนมาก่อนเนาะ โอเคสวยงามลำสองครับไม่สร้างอะไรทั้งนั้นแล้วโอเคสิบสอง สิบเอ็ดพูดผิดอ่าโล่นะครับผมทำการชาร์จสองรอบไปที่เรียบร้อยนะครับผมโอเควันนี้ผมขออนุญาต warp มาตรงนี้แล้วกันนะเผื่อ overcharge จะออกนะครับหรือว่าจะมี skill อื่นมาโอเคบังคับย้ายโอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับโอเคจบไปที่เรียบร้อยนะสำหรับ turn นี้ของผมนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาดูของ turn ตรงข้ามนะครับผมโอเคเขาเลือกที่จะเหาะเหินเดินได้นะ แล้วทำไงต่อเอ่ยเมืองนะครับผม สามารถทอยหน้าหลังและสร้างเส้นทางเปลวไฟได้ยังไงดีพี่ชาย โอเคพี่ชายเบิ้ลสองมาพี่ชายจะเล่นเปลวไฟกับเราแล้วนะครับผมโอเคโล่เราหมดหนึ่งนะครับยังดีนะไม่มีอะไรนะครับเพราะไม่มีแปลนสร้างเนาะ ปึ๊บสองมายังไงดี โอเคโล่หมดสองรอบนะครับผม ยังไงสร้างเปลวไฟรับค่าผ่านทางเพิ่ม
เจ็ด
เจ็ดโอเคเส้นทางเปลวไฟแล้วยังไงต่อเรามีโล่ปึ๊บโอเคหมดแล้วเขากลับเมืองอีกหนึ่งรอบนี้เขาจะได้ขโมย
พื้นที่
marble เรานะแต่ว่าไม่รู้จะไอตัวขโมย marble เนี่ยจะออกไหมนะครับผมป้องกันขโมย marble โอเคป้องกันขโมย marble สวยงามนะครับผมยังออกครับโอเคยังออกดีอยู่โอเคพื้นการ์ดหมดแบบนี้ตาเราสวนแล้วนะครับผมตานี้นะครับสิบสองมานะครับโล่
สร้าง
super shield ออกไหมโอ้โหสิบสองออกสิบบังไรแล้วไงล่ะสิบสองออกสิบแต่ว่าผมหวังว่าสามหลังจะออกให้ผมสวยงามพระรามสองแล้วเขาโดนขังคุกไปนะครับผมโดนขังคุกมาอ่ะอืมแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นไอ้โอ้พายุทรายยังฝันไม่ออกชิบหายมากโอ้โหเวรกรรมแล้วไงล่ะ skill ไม่ออกไหมล่ะสิบสองออกสิบเจริญแล้วโล่คือชาร์จรอบเดียวด้วยเพราะว่าโล่ออกนะแต่ว่าชาร์จแค่รอบเดียวนะครับโดนไปหนึ่ง step นะ เออชิบหายแล้วแปนแปนออกขโมย marble ออกไหมขโมย marble ออกโอเคยังดี
สร้างแลนด์มาร์ค
อืมสิบสองแน่เลยผมว่า สิบสองไหมสิบสองโอ้โหมันเป็นว่ะมันเป็นว่ะดวงเราไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอ้โหแล้วกูโดนสาบด้วยไง
ใช้การ
กูโดนสาบด้วยช็อตนี้โอเคใช้การป้องกันนะครับผม โอ้โหโดนขังอีกซวยจัดเลยครับตานี้ครับ ซวยจัดเลยครับเส้นทางเปลวไฟมานะ โอ้โหนี่ผมโดนผู้เล่นใหม่สวนแล้วเนี่ย
สาม
สามนะครับ โอเคขโมย marble ออก ผมว่าผมต้องล้มแล้วแหละ <laughs> ซวยจัดตานี้ skill ไม่ออกนะครับผมโอ้โหแล้วขังมันติดหุ่นไร้กานะทำให้ขังติดนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูสองเกมถัดไปดีกว่านะครับผมมาครับผมตานี้โอ้โหเจอฮันดี้มีเบเรียล เมเรียลฮันนี่บีเมเรียล
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้จี้ฟูนะนี่ผมอยากได้จี้นี้มากเลย อืมแต่เสียดายไม่มีนะเพราะว่าเอามาเล่นกับเจ้าตัวไอ้แปนแปนขังคุกผมอะกำลังสวยเลยนะโอ้โหเล่นเป็นคนแรก
เย้ได้เล่น แรก ลูกเต๋าเลย
อืม มี Dimension บัตรเชิญใช่ไหม มี Dimension บัตรเชิญแล้วไงต่อเอ่ยสิบสองเราไม่ทำอะไรทั้งนั้นนะตอนนี้
ตกพื้นที่พิเศษ
อืม ทางนี้ก่อน โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นเบิ้ลสองไป
ตาฉันแล้ว
เนี่ยมันเป็นอะไรสักทีว่าหมวกผมอยากรู้มากเลยทุกคนอุ๊ยแต่ว่ารอบนี้โล่โล่ชาร์จดีอยู่นะครับผม
พื้นที่พิเศษ
โอเค overcharge มาตรงนี้เลยแล้วเราก็มาตกนี้ก่อนแล้วกัน โอเคไม่มีอะไรเกิดขึ้นจบ เนี่ยผมอยากได้ให้หมวกนี้มากเลยค่อนข้างที่จะดีเลยนะ
สิบ
อ่าเจ็ดสิบสายอันนี้สุ่มเรียกใช่ไหมในตอนนี้อะไรบ้างฉันกักขังฟอสบูอ่า
พื้นที่พิเศษ
มี dimension มีกักขังอันนี้ปกติ อันนี้บีเมเรียลกับจี้โหดๆมันขึ้นอยู่กับจี้จริงๆนะโอเคโดนไปหนึ่งรอบ
สร้างแลนด์มาร์ค
โอเคสร้างสเปรย์ใช่ไหมน่าจะเบิ้ลสองแน่นอนช็อตนี้ไฟหน้าหลังติดแล้วสิบสองมาสิบสองมาแล้วไงต่อ ผมจะโดนสาบไหมผมว่าผมโดนสาบโอเค โอเคเขาสร้าง land ปุ๊บ ยังไงต่อ กำลังเลือกพื้นที่เลือกพื้นที่โดนนะ เลือกพื้นที่โดนนะโอเคเบิ้ลสองไม่ได้แน่ เบิ้ลสองก็คือขังคุก เก้าก็ยังทอยแม่นอยู่นะ เองก็ยังทอยแม่นอยู่นะแล้วกูโดนสาบไหมเนี่ย โอเคไม่โดนสาบโอ้โหรับโอกาสทอยลูกเต๋าอีกครั้ง
สร้างแลนด์มาร์ค
มึงดวงดีมากเลยอ่ะพี่ชายพี่ชายทอยสามแน่ตอนนี้
แปด
แปดมาจะเจ็ดแหละแต่ออกแปด ยังไง
สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว
ที่พิเศษ
เร็ว ในประเทศกูไม่ออกแล้วกูโดน discharge ด้วยไง โอ้โหพี่ชายเลือกจ่ายไม่จ่ายอีก โอ้โหพี่ชายดวงดีไปไหนวะ
ใช้การ์ดป้องกันไหม
วิดีนะเรามีป้องกันป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยออกนะครับผมทำให้เราไม่โดนพื้นที่น้ำเนาะ ก็ยังโชคดียังโชคดีครับยังโชคดีไม่โดนทุบเต่านะวิแต่ว่าโดน
ใช้การ์ดป้องกันไหม
ใช้การ์ดครับผมไม่ใช้ครับผม
ไม่นะตาฉันแล้ว
โอเค สิบสองครับ ออกให้หน่อยไหมสิบสองไอ้ชิบหายมันเป็นอะไรเนี่ยโอ้โหกูวางกูเคลี้ยงหูฟังเลยเมื่อกี้
ไม่นะ
โอ้โห อะไรวะสองรอบติดแล้ว
สอง
โหล
ที่พิเศษ
สิบสองออกสิบเป็นอะไรมากปะ แล้วเขาเล่นวิกแน่นอนช็อตนี้กูโดนทรงแล้ว
ตกพื้น
เล่นในเรือธงในประเทศไม่ออกคือแพ้แน่นอนตอนนี้โอ้โหโคตรอวยเลย นี่ถ้าผมผมผมวิกไปแล้วเพื่อน เพื่อนอย่าอย่าอย่าทรมานเราเลยสกง skill นี่ไม่ออก แต่แต่ไอ้ป้องกันออกดีนะแต่ไอ้หมวกเนี่ยห่วยแตกเหลือเกินคุมเต๋าห่วยแตกจัดเลย โอ้โหแล้วกูโดนไงกูโดนเตะไงกูไม่มีป้องกันการโจมตีไงแล้วเรียบร้อยไงมันลายไง มันเล่นวิกผมไงครับทุกคน จบ สิบอ่ะ ศาสตร์พื้นที่ความอร่อย เลือกจ่ายไม่จ่ายมันจ่ายแน่นอนในช็อตนี้แล้วผมโดนทุบเต่าได้ดูทรงแล้วเขาติดพื้นที่ไหมไม่ติดแต่ผมน่าจะโดนจากกุหลาบกูว่าแล้วโดนกุหลาบ โอเค
ไม่นะ
โอเค โอเคโอ้โหมันหยามเราด้วยนะมันหยามเราด้วย ใครเนี่ยกูอยากรู้เนี่ยใครเนี่ยแอมสิงคโปเลียนฉันคนสิงคโปร์ กูโดนเหยียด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  ดีไม่ทุบเต๋าแต่ผมยังไหวอยู่ไหมอีสัตว์ ไม่ได้ทุบโอ้โหไม่ได้ทอยต่อ
สอง
โอ้ฆ่ากูเถอะงี้
ตกพื้นที่
เจอออกอีกรู้ตรงแล้ว เออคุณแปลกแล้วไปเพื่อน เออโดนอีโดนทุบเต่าไหม
ใช้การป้องกัน
โอเคใช้การป้องกันดีไม่โดนทุบเต่า
ไม่นะตาฉัน
เออตากูบ้าง ให้มันได้งี้ดิเบิ้ลสองออกหน่อยเออเบิ้ลสองออก
สอง
ติด overcharge ไหม overcharge ล้างโลกเลยพวกนี้เออ discharge ไป discharge ไปแล้วไงต่อ มานี้อะ ไม่รู้จะไปไหนอะ triple อะ
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่รู้จะไปไหนจริงอะทุกคน มันไม่มีล้างโลกอะ โอ้โหกูโดน ลืมไปว่า โอ้โห ทำอะไรไม่ได้เลยว่ะตอนนี้
ตกพื้นที่พิเศษ
พี่รักเปลี่ยนมาเบิ้ล สวย จะทำอะไรได้ไหม ขโมยนอกจากขโมยขโมยก็ทำอะไรไม่ได้อีกอะเออ คือตอนนี้มีแต่แพ้กับแพ้ล้างโลกไม่ออกอะเพราะกันเด็กเอฟเฟกต์อันตรายกูก็ออกนะกันเต่ามันกันเต่าอะ
สอง
มึงชนะกูไปเถอะไอสัตว์ โอ้โห กูโดนทรมาน มันชนะได้นะแต่มันไม่ชนะมันมันจะฆ่าผมอะ มันจะฆ่าผมไม่ได้นะครับทุกคน ถ้ากูมีล้างโลกเมื่อไหร่นะกูเอามึงตายแน่นอนเพื่อน ถ้ากูมีล้างโลกเมื่อไหร่กูเอามึงตายแน่นอนเพื่อน
สร้างแลนด์มาร์ค
เออมึงชนะไปเถอะมึงอย่ามาทรมานกูเลย
Double สอง
โอ้โห ไอสัตว์นี่เหยียดนะเหยียดนะ เหยียดนะ
ไม่นะ
โอ้โหกูโดนแล้วโดนอยู่โดนต่อกูโดนแล้วโดนอยู่โดนต่อโอ้โห พี่ชายความไม่อวยเป็นเหตุสังเกตไม่ยาก โอ้โห เดี๋ยวเราไปสู่เกมถัดไปดีกว่านะครับผมอ่ากูได้แก้แค้นกูได้แก้แค้น
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
กูได้แก้แค้นแล้ว
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
กูได้แก้แค้น แก้แค้นหรือล้างแค้นล้างแค้นหรือล้างจานมาดูกันนะทุกคน เฮ้ยกูหมั่นไส้เมื่อกี้ทอยสิบสองออกสิบถ้ามันไม่ทอยพลาดตรงนั้นผมสวนชนะชนะได้เลยนะ
สอง สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โหกูแลเหลือจะเชื่อสองแน่นอนช็อตนี้ สองแน่นอนไหม
เจ็ด
โอ้โหเจ็ด warp ไงก็ warp
ตกพื้นที่พิเศษ
warp แน่นอนครับช็อตนี้ ฟื้นฟูอะ มันไม่มีอะไรมันเมืองถูกโอ้โหแล้วกูหน้าหลังไม่ออกแบบนี้สองไหมเออนึกว่าสองอีกชิบหาย
สี่ ตกพื้นที่พิเศษ
โอเค เราเอาเป็นนี้ก่อนนะกัน พอใช้นั้นไปก็ไม่มีประโยชน์ โอเคขังไม่ออกด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค
ล็อกขาไม่ออกด้วยแต่ว่าโดนออกนะ
เจ๋งตาฉันแล้ว
โอเคแล้วเรามาสิบสอง สวย
สิบสอง
เราไม่สร้างอะไรนะครับทุกคนเรารอ overcharge อะไรพวกนี้อย่างเดียวนะครับทุกคน
ที่พิเศษ
โอเค overcharge สวย ไม่ทำอะไรแล้วผม ไม่ส่งไม่สร้างอะไรแล้ว
ตาฉันแล้ว
หกไป โอเคออกแปดไม่เป็นไร
แปด
ไม่ warp ด้วยครับ เรารอดแล้วนี้ ปล่อยให้เขาโดนเขาโดนนะเขาโดนเขาโดนกุหลาบนะผมปล่อยให้เขาติดกุหลาบนะครับผมผมจะไม่โจมตีนะเพราะรอให้การ์ดกันตายเขาหมดก่อนนะครับผม
Double สิบสอง
สิบสองมา โอ้ warp เลยว่ะจะหาล้างโลกอ่ะเมื่อกี้กูเจอล้างโลกไปนะเพื่อนถ้ามึงได้ล้างโลกมึงก็โคตรอวยอ่ะ แลกเปลี่ยนมาเบิ้ลมา
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่เป็นไรแลกเปลี่ยนมาเบิ้ลไป เมืองเรานะครับอย่างน้อยสิบสอง
สิบสอง
โอ้โหเดี๋ยวไอ้ชิบหายกูโดนสาบได้ไงเนี่ยป้องกันได้เป็นอันตรายไม่ออกฮัลโหล
สาม
กูจะบ้า
ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้โหกูจะบ้า โดน discharge อีกเออเอาเข้าไปอวยเข้าไป อวยเข้าไป
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ชิบหายสิบสองดิ
สิบ
เออสิบสองออกสิบ
ตกพื้นที่พิเศษ
อ่ะ overcharge ไป ปึ๊บมาตรงนี้ เออเราน่าจะไปตรงนั้นนะแต่ว่าความสามารถไม่ออกอยู่ดีว่ะ มา เอ
สิบสอง
อสิบสอง warp ไหม warp แน่นอนไม่ warp ด้วย
เจ๋งอะ
เออดีนะมัน ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายมันออกนะ
แล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ตัวนี้มันก็สาบดีเกินอ่ะไอตัวเนี้ยไอตัวเนี้ยมันสาบดีเกินอ่ะราชาที่สุดประเทศปืนหมัดเนี่ย มันมีทั้งเตะมีทั้งสาบมีทั้งเนรเทศและล้างโลกออกพอกูเล่นล้างโลกไม่ออกพอมึงเล่นล้างโลกออกอีชิบหาย
พื้นที่พิเศษ
โอ้โห เกม เออ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เออ โดนเตะไปอีก เออ โดนดูดไปอีกเว้ย แต่โดน โดนสาบแน่นอนครับ โอ้โห ดีนะไม่โดน แต่โดน discharge ไง อุ้ยยังไม่โดน discharge เพราะเรา overcharge เออ ยังรอดไป เอาไงต่อเพื่อน warp แน่นอนเพื่อน โอ้โห เพื่อนไม่ warp เพื่อนมา โดนเตะไหม เออ สวยเว้ย สวยเว้ย
ตกพื้นที่
สวยเว้ย สวยเว้ย เออ คูณแปดเข้าไปเว้ย ไว้เข้าไป ไว้เข้าไป
ใช้การ์ดป้องกัน
อู้ ไว้เข้าไป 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 นี่มันเยาะเย้ยเรา มันเยาะเย้ยเราครับทุกคน มันเยาะเย้ยเราครับ
สิบสอง
แต่ผมบอกเลยนะว่าผมสวนได้นะ
เสี่ยงดวง
ผมสวนได้นะ ผมสวนได้นะ
ตาฉันแล้ว
โอ้โห สวนได้ก็และสองไป โอ้โห สองสี่ยังดีที่เบิ้ล ถ้าไม่เบิ้ลนี่กูด่า
ตาฉันแล้ว
ไอ้ชิบหาย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วนะเฮ้ย
เก้า
เก้ามา
ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้โห มันจะยากเย็นแสนเข็ญอะไรขนาดนั้นวะ โอ้ชาร์จมาก่อน แล้วกูมาตรงนี้ปุ๊บ เชิญ เออ ไม่ออกหาเหวอะไรเลย พายุแห่งฟง พายุแห่งฝัน ล็อกคงล็อกขาไม่ออก ทีกับกูดิมึงล็อกขาได้สบายเลย กับมันนี่ไม่ล็อกขา เอ้ยเดี๋ยวเราล็อกขาได้ไงอะ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกันตกพื้นที่พิเศษ
เอ้า เพื่อนๆเห็นไหมเมื่อกี้ ไอ้หำมันล็อกขาได้ไงวะ โอ้โห เกมมึง โอ้โห
ตกพื้นที่พิเศษ
โอ้โห บังคับย้ายด้วยครับ แต่ว่าเรามีโล่ไหม ถ้าโล่ไม่ออกนี่กูด่านะ
ตกพื้นที่พิเศษ
ยังไง โอ้โห มึง แล้วในประเทศกูมีความหมายไหมเนี่ย กู กูเห็นไม่มีในประเทศกูไม่มีความหมายเลยเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
ไม่ในประเทศกูไม่มีความหมายจริงนะเนี่ย ฮัลโหล เฮ้ย แล้วกูโดนบังคับย้ายได้ไงอ่ะ โอ้โห พี่ชาย
ไม่นะ
โอ้โห มึงได้ทอยต่อมึง มึงชนะไปเหอะ ไอชิบหาย
ตกพื้นที่พิเศษ
นี่หัวร้อนของจริง skill ไม่ออกไม่ออกเลยเลย แล้วกูโดนขังอยู่ไหมเนี่ย โอ้โห กูโดนดูดอีก เออ มีป้องกัน มีป้องกัน แล้วมึงเชิญกูใช่ไหมมึงเชิญกูแล้วมึงก็เชิญติดด้วย ประเด็นแล้วกูโดนทุบเต่าไหม เออ เจ็ด
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
โอ้โหให้กล้วยเลยแบบนี้ ไอชิบหาย ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมสำหรับการรีวิวเจ้าตัวเพชรสีน้ำเงินนะครับผมก็ชาร์จโล่ก็ดีนะ ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายก็ดีนะครับผมขังคุกก็ดีนะ แต่ป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายเนี่ยผมไม่เห็นจะแบบ ถามว่าป้องกันเอฟเฟกต์ของเปลี่ยนคำพูดดีกว่าป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายผมไม่ออกเลยนะ เจออีฮันนี่บีเมเลียไปสองตาโดนทั้งสาบนะทุกคนโดนสาบโดนเตะ โดนขังคุกบ้าง โดน อือโดนล็อกขาบ้าง คือแบบ คือกูไม่ออกเลยอะ skill อะเออ อวยจัดๆเลย เจอล้างโลกไม่เจอพอมันเจอล้างโลกไอ้มันจะไปหาล้างโลกมันเจอ โอ้โห ก็ใครที่ทำจี้นี้มานะครับอ่ะผมว่ามันขึ้นอยู่กับดวงผมได้แหละเมื่อกี้แต่ผมก็ยังมองว่าเป็นจี้ที่ดีอยู่นะสำหรับโล่เพชรสีน้ำเงินนะครับผมไอตัวเพชรสีน้ำเงินนะก็ใครที่จะหานะครับก็หาได้นะผมก็แนะนำมาเป็นจี้อีกหนึ่งจี้นะครับผมถ้าเอามา combo กับจี้โจมตีสักจี้นะเป็นหมวกโจมตีสักใบนะผมว่าโอเคเช่นหมวกขังคุกหมวกหุ่นไล่กานะครับผม ก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครับสำหรับหน้าจะเป็นคลิปต่อไปนั้นไว้เจอกันครับผม